น้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคุณแจวแจวมาจากน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึง
โอ้โห ขายดีจริงไม่จกตาไม่หลอกลวงค่ะ
นี่ค่ะ พัดลมโซลาร์เซลล์ไบโอเนจีโอ้โห เย็นแรงถึงใจค่าไฟศูนย์บาท เราใช้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดไร้แปรงถ่าน ปลอดภัยใช้ยาวนานไปเลยค่ะ ใช้งานง่ายแค่นำแผงไปตากแดดเท่านั้นเอง แล้วที่สำคัญนะคะ แผงชาร์จเราเป็น multi-crystalline ชาร์จได้แม้กระทั่งแสงรำไรอยู่ได้ทั้งคืน เพราะว่าเราใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมแท้ค่ะ ใช้ได้ สามสิบ ชั่วโมง โอ้โห เย็นฉ่ำทั้งคืนไปเลยค่ะ รักโลกไปด้วยกันใช้ผลิตภัณฑ์ Bioenergy นะคะ Solar Fan Bioenergy ขายดีอันดับหนึ่ง รีบๆสั่งจองเข้ามานะคะ สินค้า Bioenergy มาไวไปไวค่ะ เย็นฉ่ำมากแม่
ไปเดินพาต้าเลี้ยงอุซี่ไปดูแพนด้าเลี้ยงโมซี่เสิร์ฟน้ำโซซ่าเป็นอยู่บอยเป็ดผม